การที่หางาน มันหมายถึงการที่หาเงิน การที่หาเงินนั้นมันหมายถึงการที่จะเอามาซื้อความสุข ความเป็นอยู่ที่ดี แต่ว่าความจริงนั้น เงินมันบ่ได้ดลบันดาลได้ทุกอย่าง หมายถึงเงินมันจะซื้อบ่ได้ทุกอย่างครับ นอกจากเราจะลงมือทำ มันจึงจะเป็นผล การลงมือทำมันเป็นสิ่งที่จำเป็น มันจึงจะมีทั้งเงินและก็ทั้งอาหาร การมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ครับ มันเป็นทางเลือกทางหนึ่งที่บ่ควรจะมองข้ามครับ ควรจะตรึกตรองเบิ่งให้ดี เพราะว่า ทุกชีวิตมันอยู่ได้ด้วยอาหาร อย่างน้อยถ้าเราลงมือทำ เรามาปลูกมาฝังไว้ เราก็ได้เก็บเกี่ยวไปอาศัยไผเพิงได้ ได้อยู่ได้กินได้ เราก็บ่ได้ซื้อ หรือว่ากินบ่เบิดก็ได้ขาย มันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่ ถึงมันจะบ่หลายแต่ว่ามันก็กินบ่เบิดถ้าเราได้ลงมือทำครับ ปลูกเล็กๆน้อยๆก็กินบ่ทันเราก็ต้องได้ขาย ยุคนี้มันเป็นยุคที่ต้องเข้าใจความจริง ต้องเข้าใจการปรับเปลี่ยนชีวิต ปรับเปลี่ยนชีวิตไปแนวทางที่มันจะอยู่รอดก็ว่าได้ นี่ล่ะ รัชกาลที่เก้า พระเจ้าอยู่หัวเพิ่นถึงได้ค้นพบความจริง ได้เอามาใช้กับชาวบ้านเราครับพี่น้อง จั่งว่าผมละซาบซึ้งกับความคิดกับปัญญาของเพิ่น จั่งว่าอยากชักชวนผู้บ่ทันได้มาอยู่บ้านอยู่เมืองเราเป็นป้าเป็นลุงผมก็มีคือกัน ยังมัวเมาไปรับจ้าง เพื่อจะรอคอยวันที่หนึ่งแต่ละเดือนนั้น ฮอดวันที่หนึ่งมาก็เหลือแต่อั่นตัวเลขมันครับ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าถ้าเราอั่นมีที่มีทาง เรายังไปงมงายกับอั่นการจะร่ำรวยนำเงินนั้น มันเป็นจริงไปบ่ได้ครับ การจะร่ำรวยนำเงินนั้นมันบ่ได้สวยหรูครับ เพราะว่าเงินนั้นได้มามันกินบ่ได้เดะครับเงิน คันเราไปบ่ไปซื้อชูรสบ่ไปซื้อน้ำปลาบ่ไปซื้อบักพริกบักเขือกินครับ มันบ่ได้สวยหรู แต่ว่าก็ต้องจำเป็นต้องใช้ครับ มาอยู่บ้านเราบ่แม่นว่าบ่มีเงินเดะ เก็บบักพริกไปขายนี่ก็โลละร้อยสองร้อยสามร้อยแหละครับ เผลอๆถึง ถุงละพันก็มีครับ เขาซื้อกันนั่น หมายถึงถุงละพันก็โลละร้อยเนาะ สิบกิโลมันก็เป็นเงินพันแหละครับ เก็บไปแค่เช้าเดียวหนึ่ง ก็เอาตั่วส่ำนั้นเงินพัน สิไปใช้หยังกะด้อกะเดี้ย บ้านเราบ่ได้ใช้เดะครับ ใช้งบประมาณก็บ่หลายครับ มาจกหนองสาน้อยน้อย ปรับที่นา ลอกที่นาเข้ามา เอาดินเข้ามาครับ เอาดินเข้ามาคูนที่ครับ ผมเฮ็ดหว่างปีใหม่นี่ครับ อันนี้คือเริ่มต้นจากวันที่หนึ่งของปีใหม่เลย ขึ้นมาคูนที่นี่ครับ ก็ได้มาปลูกข่าปลูกตะไคร้ใส่นำข้างนี่ครับ ก็มาก่นสร้างน้ำกิน หน่วยหนึ่งครับ พอได้กินได้อาบ เวลาฝนตกมามันขุ่น เราก็มีน้ำสร้างเฉพาะตัวล้อมไว้ครับ บ่ให้เขียดลง บ่ให้กบให้เขียดลงครับ มันก็ปลอดภัย เราก็กินได้ครับ ถ้าที่เราอยู่ไกลหม้องที่ชุมชน น้ำบ่สก สกปรกแรง เราก็สามารถกินได้ครับ อันดับแรกเราก็บ่ได้ซื้อน้ำกิน ถ้าน้ำมันกินได้ก็ได้ ทุกมื้อนี้น้ำแทบจะกินบ่ได้ครับ ต้องได้ไปอาศัยกินน้ำขวด นั่นล่ะ ผมถึงว่าคนมันฆ่าตัวตายคุมื้อนี้บ่แม่นหยังครับ เพราะว่าทุกอย่างเราต้องได้ดิ้นรนหาเงินมาซื้อ ตัวนี้ตัวอันตรายครับ สงครามชีวิต สงครามเอาปืนยิงกันมันก็ยังดีกว่าสงครามชีวิตครับ ชีวิตมันบ่จบ สงครามปืนยิงกันนั่น ถูกปืนแล้วก็ตายไปมันก็จบครับ มันก็สบายไป แต่ว่าสงครามชีวิตนี่ครับ มันบ่จบเป็น